ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมารีวิวพิมพ์ต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นพิมพ์ใหม่จากทางร้านมาดามโมนะคะ ส่งมาให้เรารีวิวนะคะ ก็จะมีพิมพ์กุหลาบ rose gold นะคะ แล้วก็ด้านข้างๆเนี่ยจะเป็นรหัสของพิมพ์แต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีดอกนี้นะคะ มี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ หก หก ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูยำพร้อมกันเลยค่ะว่าดอกทั้งหมดเนี่ยออกมาแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะคะ
เอาละค่ะ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมของวุ้นกะทิกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ กะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้ค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่ง ช้อนชา เกลือป่นเราจะใช้อยู่ครึ่งของครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลงไปในหม้อเลย เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น หนึ่ง ช้อนชาค่ะเสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อรอให้ผงวุ้นอิ่มตัว หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ นี่ค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้วก็จะได้น้ำวุ้นใสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิค่ะ เทลงไปเลย กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ คนให้กะทิกับน้ำวุ้นเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ เทลงไปเลย เกลือป่นนะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมด หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีพิมพ์ฟองดองดอกไม้ทั้งหมดอยู่ เจ็ด รูปแบบด้วยกันนะคะ มีตั้งแต่รหัส หนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งหก ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุหลาบโรสโกนะคะ เหมือนที่เราโชว์ตอนต้นคลิปค่ะ สีผสมอาหารสีต่างๆที่เราจะทำดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาทำดอกกุหลาบโรสโกกันก่อนนะคะ กุหลาบโรสโกเราจะทำเป็นสีแดงค่ะ ได้วุ้นกะทิสีแดงมาแล้วนะคะ เราก็เทลงในแม่พิมพ์กุหลาบโรสโกเลยค่ะ เทจนเต็มพิมพ์เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาวุ้นกะทิสีแดงเนี่ยหยอดลงไปตรงเกสรค่ะ ดอกไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะมาทำดอกที่สองกันนะคะ ดอกที่สองเราจะทำสีม่วงค่ะ นี่ค่ะ ได้วุ้นกะทิสีม่วงมาแล้วนะคะ เราก็เทลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็บีบวุ้นกะทิสีม่วงมาหยอดลงตรงเกสรดอกไม้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำเกสรหลายสีนะคะ เพื่อนๆก็ทำสีเดียวกันหมดเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักวุ้นกะทิมานิดนึงค่ะ เราก็จะมาผสมสีผสมอาหารสีน้ำตาลนะคะ บีบวุ้นกะทิสีน้ำตาลขึ้นมาค่ะ สำหรับดอกนี้นะคะ เราจะเอาวุ้นกะทิสีน้ำตาลเนี่ยหยอดเกสรโดยรอบแบบนี้นะคะ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยเราจะทำเป็นสีเหลืองค่ะ เรามาทำดอกที่สามกันค่ะ ดอกที่สามนะคะ เราจะทำเป็นสีฟ้าค่ะ ซึ่งแต่ละดอกนะคะ เราจะไม่ทำสีเข้มนะคะ จะทำออกสีโทนอ่อนๆหวานๆนะคะ สีละมุนละมุนแบบนี้ค่ะ ดอกต่อไปนะคะ เราก็จะทำสีเหลืองค่ะ ตัวนี้ก็จะหยอดเกสรลงไปก่อนนะคะ สีเหลือง สำหรับดอกนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ดอกต่อไปจะเป็นสีชมพูค่ะ ดอกต่อไปจะเป็นสีน้ำเงินค่ะ ดอกสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นสีส้มค่ะ หยอดวุ้นกะทิสีส้มลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้วุ้นดอกไม้ทั้งหมดเนี่ยเซตตัวก่อน แล้วเราค่อยนำเข้าตู้เย็นพร้อมกันค่ะ ตอนนี้วุ้นดอกไม้ทั้งหมดก็เซตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็นำวุ้นดอกไม้ทั้งหมดออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราจะมาแกะดูกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ เกสรสีม่วง โอ้ยสวยมากค่ะเพื่อนๆ เรามาดูดอกต่อไปกันนะคะ สีส้มค่ะ อ้าพิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วก็คว่ำลงด้านตรงกลาง นี่ค่ะ จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกกุหลาบโรสโกค่ะ สีแดง โอ้ยสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกกุหลาบโรสโกนะคะ จะแบบกลีบเนี่ยบางพลิ้วสวยงาม ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินเกสรสีแดง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ โอ้ยสวยมาก นี่นะคะ ดอกสองดอกเนี่ยจะลักษณะคล้ายกันมาก ว้าว ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วง โอ้โห สวยงามทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวุ้นดอกไม้รูปแบบต่างๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็รีวิวพิมพ์วุ้นทั้งหมดนะคะ ที่เป็นพิมพ์ใหม่ ที่ทางร้านมาดามโมได้ส่งมาให้เรานะคะ ตัวนี้ก็สอนเทคนิคการหยอดแบบง่ายๆด้วยนะคะ ทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์ดอกไม้สวยๆทั้งหมดนี้จากร้านมาดามโมด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ